แม่ถือ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สบายดีสมัย
สบายดีพี่น้องมื้อนี้เอาโคกออกป่าพี่น้องเลย
<laughs> สบายดีน้องเวีย
สบายดีท่านผู้ชม
น้องเวียก็ถือของแม่เนาะบางต่างจะบ่พา ตอนนี้พาพ่อแม่พี่น้องเลาะโคกเลาะป่า ไปกับสามีน้องเวียน้องเบียเลยกะ เอ่อน้องไม้ ลูกสาวสามีเลยกะ สาวพินสาวข่ายสาวแพงมา ตอนนี้พากัน โอ้ยย่างขึ้นหัวกระเสาเลย
จักสิฮอดแท้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่นี่สิเลือกเปื่อปะแหละ
ไปออกกำลังกายค่ะ
เมื่อยแห้ง ย่างมาสำนีกับเมื่อยแล้วสิฮอดแท้แหละ
จะได้แข็งแรงแข็งแรง นี่แหละเถาเลยน้องเฮาก็ดิ เถาเลยพี่น้องเอ้ย เอาตายบ่สุ่มนะ
เอากระดูกอย่างพิษไปพิษมาก็ได้
ย่างก่อน อาถือซอยเนี่ยบักฮัม
แม่เขาก็เอากระเอากระดูกอย่างพิษไปพิษมาก็ได้นะ
โอ้ยเฮ็ดแขวมันสิเบี้ยว
ถ้าเห็นมึงเงี้ย
คอยสิเดียดกูสิไปติดจักจั่นเด
ที่เราป่าเราโคกเราดงเนาะพี่น้องเนาะเลยกันนะ
้ ตะขาบเด้
ตอนนี้กำลังเดินทาง
สำบายดีสาวข่ายสาวแพงมา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี ย่างมาคันนี้ก็เหนื่อยพี่น้องเอ้ย
ผู้สาวพินกับไประเบิดเจอเบิดเจออีกผู้เดียว
พาไป
โอ้ย แจ้นเพิ่นสันหาวเนาะ
แม่ อือ
เดี๋ยวสิลงเพื่อนได้
โอ้
อืม
เนี่ย
ก็ไปแต่บ่ายโมง
อืม อืม
อ่ามึงคือได้ของงามถ้าอีนี่มึงเบิ่งกูดูกูคืออนาถาแท้ของกูนะ มันมึงหลักของกูไปบ่
เออสติ
กูซะมึงตายอีนี่
กูยืมเข้ามาได้ห่าง
มึงยืมเขา
ห้องเอือพินได้ห่าง
ป้ามึงคือได้ของงามแท้
มึงนี่ใส่ไล่ป้ายซีกูหาเรื่องหาเล่าว่ากูขี้หลักนะมึงนี่เด้อ
ไปในหอดได้
กูไปยืมเขา
<laughs>
กูบ่มีเงินซื้อ
ไปหอดแต่ละบิดกันแล้ว
ห้วย
เล่า
พี่น้องเอ้ยมันหมักหลักของได้อีนี่
สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสิขาซาโบซาโบว่าคอยลักของ
ทีมงานเฮา
<laughs>
คอยบ่ได้ลักขอยไปยืมเขามา
มัน ในนี่มันมีของงามเกินหน้าเกินตานะพี่น้องเอ้ย
สบายดีเฮ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อีเจ้
เออสบายดีพ่อพี่น้อง
สบายดีสาวแพงสบายดี สบายดี ลูก สบายดี
<laughs>
น้องเบียร์
สบายดีลูก
สบายดี
สบายดีป่าลุง
สบายดีค่ะลูก
เออ เป็นการเป็นงานหมด
ขึ้นสิพากันไปสายหนอ
พี่จักจัน
จักจัดพี่น้องเอ้ยน้องเบียร์
เป็นการเป็นงานหมดแถวนี้
เดี๋ยวสิพาไปพี่น้องไปชมบรรยากาศเราก็เออรอเลย รอโคกรอป่าพี่น้องเอ้ยว่าวก็ตามหน้าตามหลังพี่น้องเมื่อยแห้ง
พี่น้องเอ้ยไปหาเรื่องว่าเขาหลักของเขาเราจะขาพี่น้องเอ้ย ป้าโทษใหม่ติดจักจันกับเง่าเถอะ
เจโบไปหาเรื่องกันมาเจ้าค่ายหลักของเจ้าค่าย
โอ้ยอัน
ข้อตายพี่น้อง
บ่กล้ามีเรื่องดอกเบิ่งสั้นขาเนี่ยพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งสั้นขาเสาขายเนี่ยพี่น้องเอ้ย เออคือห้องอยู่สูงแท้ มันน่ะนี่มัน
ป่าดงโคกนา
มันสวยแล้วมันห้องอยู่สูงเขาอ่ะ
เองเนาะพี่น้อง
ฮะ
ไปทางเป็นนาสมีเนาะ
มันแม่นติ ยามมื้อเช้าแล้วมันอยู่ต่ำ
น้ำย่ำแรงแต่ลง
บ่
น้ำเจ้ากันลง
อันนี้สับจับโจดๆอยู่นะบ่แม่นบ่น่ะ
เอาที่เรา
ใช่
คือสิโตใหญ่เนาะเฮ้ย
ใช่ใช่เฮ้ยตดปูด
ตาอันนั้น ตาไม้เฮ้ยตาไม้
โอ้ย เออหมากกระโดนก็มี
นี่แล้วกูติดเมื่อน่ะกูติดตะกาบกุ้งน่ะ
บ่เฮ้ย
หมากกระโดนก็มีมึงเนี่ยพี่น้อง ผักติ้วคืองามแท้นี่พี่น้อง อืมใส่แกงเห็ด
แกงเห็ด
ใส่แกงเห็ดคือสิแซ่บ
แกงเห็ด
พี่น้องเอ้ยมาฮอดโคกฮอดป่าเพราะบ่มีจักจั่นบ่นี่
ถ้าบ่มีจักจั่นห้องเนาะ
อืม บ่มีจักจั่นห้องซ้ำเบียร์ถือดีๆมันเสียนะ ติดปากเจ้าของค่ะ ใช้คอเออพินนะ
ไปได้แม่
อืมบ่เห็นหุ่งดอกว่านี่แม่งกินอะตอมตา
จักจั่นบ่ห้องมันก็แล้วแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
อืม เห็นบ่เฮ้ย ยังบ่ได้พอโตอยู่เจโบนะพี่น้อง นั่นก็ขายได้อีก โอ้ย บ่เห็นยังดอกแมงกินอะตอม แล้วจักโตนะ สองพุติ เอาเฮ้ยมันคือติดได้ภาพสอง
เอามากันอยู่เฮียงกัน
มันอยู่เฮียงกัน โอ้
อยู่เฮียงกัน
อืม เบิ่งพี่น้องเราขายได้นะ
ได้สี่โต้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันคือมารถ้ากูยังไม่ได้พอโตอยู่ปันกูเนี่ยตี้ นั่นว่าว่าปันกูเนี่ยตี้พันหยัดวาบหยัดวาบ
บ่จักกันได้พ่อแม่พี่น้อง ถ้าอยากได้ก็ติดเอาติดเอาได้มือมือไปหน่อยก็เศร้าเอาเศร้าเอา
ตายแล้ว อืม
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปปั้นนะ
ได้อยู่บ่ไหมขึ้นไปยังเบียร์ลงมาลงมา
เอาขึ้นหลังจักจันมาไป
โอ้ยลงมามันเอามันมาได้ดอก
ต่ำต่ำ
ลงมา
มา มา
หากระปอมนะโอ้ย โอ้ แมงกินอ่ะตอมตา เห็นอยู่ตีเบีย อืม ไผกับเป็นแมงกินอ่ะตอมตาคือข่อยอยู่ จนแนมยังบ่ได้เลย <laughs> มึงน้องเวียขึ้นไปติดจังจันอยู่เพิ่ง โอ้ลงมาเวียลงมา
เขาข้ออีกต้นหนึ่งก็เห็นแหละ
ตั้งหลอนมันนะพี่น้อง เหนียวเนี่ยหนังมันนะ โอ้ยจะพอจะติดได้หรือบ่
น่ะอันนี้เห็น
อุ้ยแม่งอีบักหลายเหมือนจะติดอะไรนี่ ไอ้มัน
อุ้ยเขาติดกัน
เออไอ้มันติดข้างทางเถอะเออ
โอ้ยติดก็ติดแล้ว
ไอ้
มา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 
เออแม่งอีหลายอีนี่ด้วยแหละ
มามา มา มา
มันเสียบบ่อยู่ใหม่หน่อย
อยู่เทิงอยู่ลำลามอยู่กู
อืม เก่ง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  เอาใส่ของเอาใส่ของ
มึงอย่าเอากูเห็นตัวกูเห็น
โอ้ยมันสิดื้อกระติดสิติด
นั่นของ
กูเห็นเหรอ
โอ้ติดก้นมัน มันหนึ่งติดง่ายผู้อยู่เทิงผู้เบี้ยเอ้ยไล่ทำถ่าย
เอาแม่ เอาลงเกี่ยว
มา หยัดลงเลย โอ้ยคอยแปะใส่ยับขึ้นไปอีกในเทิงนะ
ไหน
โอ้ตัวเทิง
โอ้ดิ
คนร้ายจากไหนล่ะ
มันตัวเอาใหม่มันละเบี้ยเอ้ย
กูติดอะไรหลุมเลยก็ได้ได้กู ไม่หลุมเลย
เลยตัวแมงอีขึ้นไปละเบี้ย
อย่าเอาตัวละกูกู กูกูเหรอคนหน่อย อย่าเอา
เอาใส่
อันน่ะเบี้ยนี่งาใหม่นะเบี้ย
เขาเห็นเหรอ
เอาตัวเธอเอง
นี่ นี่
ได้บ่ดิ
เป็นตัว นั่นแหละนั่นไม่ตายมากเลย อุ้ยเป็นหลายชุด ลำลามอยู่นะ
ได้บ่ดิ
อ้าว
หายมันก็ทำไม
มันไปไหนอ่ะ เอาไปเลย
โอ้เต็มอยู่แถวเทิงนะเบี้ย
เอาเล็กแค่เลย
มันหักลายคือกันกับไม้
อ่ะ มันไปใจเลยวะ
มาแม่ที่ติด มาแม่ที่ติดมา
ไปได้
แม่ได้แล้ว อือ อือ
เห็นเห็นแล้วอย่าเอาเรียกว่าเลย เอาแม่
ยุงกินแก้มเบี้ยปัดนะ
อ่ะ
อาจารย์ต้นเทิงเอง
ยุงกินแก้ม
อาจารย์ต้นสูง
ห้าสองอัน จะว่าแล้วเวลมาต้องพามาอยู่แม่ ได้แล้ว
ได้อีกแล้วบ่
เออ
หยัดลงในมือแม่มันหยัดบ่ลง มันค่าทุ่งมือ เก่ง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  น่าจับในเหงาในหลุมนะก็มีนะในไม้ในหลุม่
ใส
หน้าในไม้ในหลุมเนี่ยเดียวขึ้นเทียลำมัน
ใช่
หนะนะ
จ้ะ คือเขาแบบดีดีดิ
หนะนะไล่ทำถ่าย นี่นะ แมงอี นั่นเด่น
เออได้ได้
ค่อยค่อย ติดปีกมันอยู่หลุมอยู่ก้น
เอาแล้วติดอยู่วะ
ติดก้นมันติดก้นมัน เออ มามา
เอามา
ติดต้นมันถึง
ดึงเอา
เออ
อันนี้ดึง
ติดต้นอื่นมันถึง
มา
ดึงใส่ของนี่แม่มือแม่มันค่าทุงมือนี่มันเสียบเนี่ย เออเห็นได้นะเบี้ยตัวน่ะ
ไป
นี่ดำๆ
เล่นในลำใหม่นะ
นี่แหละ เออได้เลย
แมงอีได้พี่น้อง กดมันกดมัน เออนี่
โอ้ย รู้จัก
ไปไปใช่ล่ะ
โอ้บินอยู่แถวลำเทิง
หน้าหาลาบไม่ได้แบบนี้
ไป
เอาไปซะ
จะเป็นเห็นไหมแห้ง
ไปเลยเอาเรือน่ะเข้ากำลังเห็น
คุณเราคือ เรียกเรื่องอย่างเงี้ย
เอาแล้ว พวกเห็น คนเดียว เอาไปเถอะ
ติดแต่แมงอี นี่นะนี่นะนี่นี่งามมัน
เอาเร็ว
อืม
โอ
อืม้ได้ซ้ำสะเพง
ย โอ้ยเขาทะลักแค่นี้ฮะนะ
คันถือมันคอยนั้นก็ได้ได้แล้ว
ตีตกหรือเปล่า
บ่ย่างมันอยากเบิด
ยาก
ยางมันอยากเบิดว่ะเจ้าพินน่ะจักไปทางไหนได้
อืมย่างมันอยากเบิด
อืม
ถือข้อก็คือก็ที่ชอบถือข้อถือหัว อุ้ย ให้ยิงให้ยิงจะไปมายิงมันนะ
ป้าเขายิงได้เซยกับป้อมกาเบิ่งลูก มันครบเด้อแม่บ่ได้ซอยได้เด้อ อืมพี่น้องกับป้อมหนีบเด้อเบียเบีย
ป้าเสียขาด มาดูเบียร์
ไอเบียเก่งขนาดเลยยิงกับป้อมก็ได้
ยิงยิงถือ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 กล้องมันแม่
อืม
ได้แหละ ได้ดิ ลูกที่หนึ่งได้นี่กันโดท่อลูกที่สองนี่
เอาใส่ถุงหีดสิบไว้
ได้อีลีเนาะ เอาไปให้เขาแบบ
หามึงอีกส่วนมีโตนะให้เพื่อน
อะไรอีเวบอีเวบอยที่ขึ้นหน้าจากเราได้
นะ
เอาเบียร์ใส่ท้องขีดสิบ
หีดสิบไว้ลูก
แต่มันก็ได้ฮักอยาก
นั่น นั่นทงตัวมันมีสิบนะ
เขายืนโต๊ะเนาะเบียร์เนาะ
อืม
กำลังขี่ขู่ป้าเป็นแลนขี่เนาะเบียร์ อือ เอาไปเขาตีจับจับ ไม่กูติดตีมึงนะ
เสียงอายกับน้องกระถึกอยู่ อ้าโธ่ไม่แสต่อยขี้ซี่หรือติดจักจันคือสูงแท้น่ะ ตาดีลิสาเออพินอยู่ปลายใหม่ผมก็แนมเห็น อ่าได้เซย ลองไอ้หนองนะยังอยู่ในกลางป่าเหล่า ได้บ่ไหม อืม ได้จากโตแล้วสองไอ้น้องนะ <laughs> เลี้ยวกันสุดทาง
มันติดกัน เฮ็ดตั้งสองโตเบียร์ติดมาได้พุทโต
มีแต่สไลด์มีแต่โวยวาย
มันอยู่น้ำกันได้แหละ
อืม
ติดบาทเดียว
อืมแกแก
อ่ะ
โวยวายเห็นยังเดี๋ยวนี้บอก จักสิโวยวายเห็นยังเอาไปเหยียบใส่ขี้ดินบาน
ลูกติด
เอ้า ทิมทิมโอ้ยมาฮอดนี่ก็สิได้เมื่อแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มึงเมื่อแล้วมึงเบิ่งพอมึงอันบอกพอกูได้เด้อเธอแล้วด่าฮะ
เออ กูสิบอกว่ามึงแลนน้ำมันผู้บ่าว อ่านี่นายอยากได้ผักติ้วเด็ดเด็ดนั่นนี่ นี่เด็ดเอาลูก เด็ดเอา
เก็บมาพักกี้นะแล้วเมื่อปนสนามชอกจอบเด้อ
เรื่องงาม
จักจานเจ็ดกระโตนะ
ไปไปใส่ไปเด็ดเอาบอลใหม่อ้าวหิบเอาฮักเอาฮักเอาเป็นงาแล้ว
จักเอาเป็นหมา
โอ้ยฮักก็ฮักเอาเป็นงาหน่อยๆหน่อยๆนะ ไปสิฮักเอาหมดงาใหญ่ๆแท้
ไปได้หรอ
ไป
เนี่ย
เอาหมวกคืนมันห่อนแดด เอาหมวกคืนห่อนแดด แพงค่อยสิบ่แพงลูก บ่แพงบ่แพงก็ขาถิ่มแต่ยังหน่อยพู้นแล้ว สิเลี้ยงมามันสอเปลืองเงินยังเด้ ขอเงินอยู่เสมอ เป็นยังจังหวะบ่แพงบ่ มาฮอดนี่ก็สิได้ พอล่าลงเลยเนาะพี่น้องเอ้ยรอโคกรอปลาจนเมื่อยแล้วพี่น้อง ขากะล่าขากะแหล่งแล้วไปบ่ไหวแล้วเฒ่าเลย
เมื่อเลยเนาะ
เมดแห้งสิเดินต่อเลย ผู้สามีก็นั่งอยู่
เมื่อยพี่น้องเอ้ย
โอเคนะพี่น้องฮอดคลิปนี้ก็ขออำลาพระจากของเพียงเท่านี้
มาแทงตากูจะเด้อ
<laughs> พี่น้องจะตีทัวสามี
สบายดีนะพี่น้อง เมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ย จนขาล่าเลย
<laughs> อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์สวยเชียร์สวยดันช่องเมซาลาแล้วก็ช่องเจโบเนาะพี่น้อ้ง
แม่นพี่น้องเอ ยพอได้ไล่ได้ไล่อันจ่ายพี่น้องเอ้ย
แม่นพอได้ผ่านเร็วๆพอได้เงินเดือนคือหมู
บ๊ายบายเด้อพี่น้อง
พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องน้องเวียบ๊ายบายสบายดี